ไปผ่อแหมเรื่องนึ่งเจ้า เอามาจากเพจข่าวสารอาเซียนกรมประชาสัมพันธ์นะเจ้า เรื่องนี้ก็เป๋นเรื่องตี้สำคัญเจ้า เรื่องเกี่ยวกับวงก๋านประมงนั่นเองนะเจ้า ตาง ครม. เปิ้นก็เคาะอนุมัติหื้อชาวกัมพูชา ลาว เมียนมา แล้วก็เวียดนาม ตี้เยียะก๋านประมงอยู่ในประเทศไทยได้ตลอดทั้งปี๋นะเจ้า จากเดิมตี้ได้ฮับอนุญาตอยู่ในไทยได้เฉพาะช่วง 1 เมษายน ถึง 30 มิถุนายน และ 1 กันยายน ถึง 30 พฤศจิกายน เพื่อหยัง เพื่อตี้จะอำนวยความสะดวกในก๋านจ้างแรงงานต่างด้าวมาเยียะก๋านประมงในประเทศไทยได้โดยถูกต้องต๋ามกฎหมาย เพื่อหื้อก๋านบริหารก๋านจัดก๋านแรงงานต่างด้าวในภาคประมงได้ฮับก๋านจ้างงานโดยถูกต้องต๋ามกฎหมาย เปิ้นเลยได้ยกร่างประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี แล้วก็ร่างประกาศกระทรวงมหาดไทยขึ้นมานะเจ้า โดยแก้ไขปรับปรุงหื้อแรงงานต่างด้าวสามารถยื่นคำขอหนังสือคนประจ๋ำเรือกรณีพิเศษเล่มสีเหลืองเจ้า ได้ตลอดตึงปี๋ แล้วก็หื้อแรงงานสัญชาติอื่นๆ นอกเหนือจากสัญชาติอันกัมพูชา ลาว เมียนมา แล้วก็เวียดนาม สามารถทำงานในภาคประมงทะเลได้ในอนาคตตวย โดยมีก๋านแก้ไขเพิ่มเติมคุณสมบัติคนต่างด้าวและช่วงเวลาก๋านเปิดหื้อยื่นคำขอหนังสือคนประจ๋ำเรือ กรณีตี้บ่มีใบอนุญาตเยียะก๋าน จากเดิมนะเจ้า ก๋ำหนดไว้สองช่วง ก็คือ 1 เมษายนถึง 30 มิถุนายน และแหมช่วงนึ่งก็คือ 1 กันยายนถึง 30 พฤศจิกายน เปลี่ยนแปลงเป๋นยื่นคำขอได้ตลอดตึงปี๋เลยนะเจ้า อันนี้มันก็ง่ายเนาะ แหมอย่างนึ่งก็คือเรื่องของก๋านทำงานมันจะได้มีความต่อเนื่อง ครับ เพราะว่าภาคก๋านประมงของบ้านเฮานี่ก็เยียะเรื่องของประมงส่งออกไปยังต่างประเทศนี่ก็คือขนาดเหมือนกั๋นนะเจ้า
แล้วก็เป๋นอาชีพตี้แรงงานต่างด้าวเยียะได้นะครับ
แม่น
อาชีพตี้เยียะบ่ได้ก็อย่างตี้เฮาบอกกั๋น ขายลูกจิ้น ขายผลไม้ อยู่ร้านอาหารเป๋นแคชเชียร์ไม่ได้
อันนี้บ่ได้
ครับ ต้องแบบอยู่ภาคก๋านเกษตร หรือว่าเป๋นงานตี้ต้องใจ๊แฮงเต้าอั้น
แม่น
นะครับ